อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ DevillStaR Channel นะครับผมห่างหายในการลงคลิปไปนานเลยนะครับรู้ไหมทำไม รู้ไหมทำไมครับ โทรศัพท์ผมนะครับอ่าโชคดี มาครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั้นมันอัดแล้ว lag นะครับผมกลัวคนดูไม่ได้นะครับโอเคครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่นะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่า แล้วผมจะมาบอก บางทีเดี๋ยวผมอาจจะมีลงคลิปแบบบ้าๆไปนะครับ เป็นคลิปเกมนี่แหละนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่มาครับ part ห้ายังไม่ออกนะครับอีกนานครับ โอเคครับวันนี้ผมก็มาบอกแค่นี้แหละครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เรียนหนักครับ เรียนหนักเรียนหนักจำไว้ครับ อ่าเรียนต้องมาก่อนนะครับมั้งทุย โอเคครับยังไงเรียนก็ต้องมาก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับและวันนี้ก็ผมขอ โชว์ตัวแค่นี้นะครับนี่คือรายการชี้แจงนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อย่าลืม like sub แชร์ด้วยครับเอ้ยไม่ต้องแชร์ก็ได้อย่าลืม like sub ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ